สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงป่าหญ้าแล้วนะคะ วันนี้เรามาตัด จะมาเอาหญ้าใบข้าวนะคะ วันนี้ค่ะ ดูใบหญ้าใบข้าวนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะทำการตัด ได้อยู่นะคะ ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาตัดหญ้าใบข้าวกัน ที่เดิมเช่นเคยค่ะ ป่าตรงนี้นะคะ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนใบบัวแล้วนะคะ สวนตำนานโป่งแล้วค่ะ ตรงนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหลังโรงเรียนนานาชาตินะคะ ที่ ที่เราจะมาตัดกันนะคะ เดี๋ยวเราสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะทำการตัดนะคะ แล้วก็เอาขึ้นรถค่ะ มาดูกันเลยค่ะ พามาชมบรรยากาศรอบๆ มันเป็นหน้าหนาวแล้วนะคะ หน้าแล้งแล้วก็จะแบบว่าหญ้าก็ขึ้นบ้างค่ะ แต่ก็จะเป็นแห้งๆนะคะ แต่ก็พอได้ตัดค่ะเนาะ พอได้ตัดอยู่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะแม่แม่จ๋านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดำเนินการแล้วนะคะ ใช้เครื่องทุ่นแรงเอานะคะ แม่แม่จ๋า ตัดหญ้ากัน หญ้าใบข้าวมัน มันเป็นหน้าหนาวแล้ว มันก็จะแรงๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังพอหาได้อยู่ ตอนนี้ดำเนินการตัดแล้วนะคะ สักพักแม่ฟางก็จะเป็นคนหอบขึ้นรถให้เขาบรรยากาศดีมากๆค่ะ ภารกิจของน้องๆช้าง ในแต่ละวันนะคะ กับการดูแลน้องๆก็ประมาณนี้นะคะ บันไดหมดเร็วก็เราก็ได้มาทำการตัดหญ้าให้น้องช้างกันค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเก็บขึ้นรถนะคะ เอาไปให้น้องๆกันค่ะ